กินแตงโมป้องกันโรคหัวใจและโรคมะเร็งนะครับ เพิ่มปัญหาปรึกษา แดนอีสานการทำเกษตรคนรูปหล่อ โสดด้วยครับพ่อแม่ <laughs> สวัสดีครับ หลายๆท่าน สงสัยใช่ไหมครับจากช็อตแรก ในการทำดอกแตงโมทำลูกแตงโมเนี่ยในช่วงจังหวะ 30 ถึง 35 วันนะครับ ต้องขอกราบสวัสดีสป.ลาวแล้วก็กัมพูชาแล้วก็ประเทศไทยแล้วก็หลายๆ FC ที่อยู่ทั่วไปนะครับแล้วก็ FC มือใหม่นะครับ ที่จะเรียนรู้การทำเกษตรนะครับทำอย่างไรให้สำเร็จครับช่องผมเลยครับเริ่มกับผมครับผมเริ่มที่ผมนี่แหละครับผมอยู่ข้างๆท่าน <laughs> ในช่วงระยะทำดอกนะครับ ควรฉีดสารกำจัดแมลง หรือ ยาเชื้อรา ตอนเย็น หรือตอนเช้า ฉีดตอนเย็นครับสเต็ปผมนะครับทั้งระบบต้องฉีดตอนเย็น ลูกเขาบอกมานะเขาบอกแม่มาเขาบอก พ่อมาเขาบอกลุงมาเขาบอก น้ามาเนี่ย ให้ฉีดตอนเช้าเพราะปากใบพืชมันเปิด ใช่ครับ อันนั้นมันช่องเขา นะครับสำหรับผมแล้วอ่ะ ผมมีเหตุผลไงครับ เหตุผลผมก็คือ เราไปฉีดตอนเช้าเนี่ย อะไรผสม อะไรทำการผสม ผึ้งครับ เราไปทำลายวัฏจักร ธรรมชาติ เราไปทำลายธรรมชาติที่มันจะต้อง ใช้ผึ้งผสม แต่เราไปทำลาย เห็นไหมครับก็ปากใบพืชเปิดตอนเช้าลูก <laughs> ผมก็เลยบอกว่า ทุกวันนี้เทคโนโลยีนวัตกรรมใหม่ๆครับพ่อแม่เนาะ ไม่ใช่ปุ๋ยเกรดหวีทอง25 5อย่างนั้นไปฉีดไม่สิครับ นวัตกรรมใหม่ๆเขามีรูปแบบสเปรย์ไดนะครับสินค้าเดี๋ยวผมทิ้งไว้ให้นะครับในช่วงทำดอกมีตัวไหนบ้างนะครับ ฉีดตอนเย็นนะครับสารกำจัดแมลง บวกกับอาหารทางใบครับ แคลเซียมโบรอนเนี่ยอย่าขาดครับ3ช้อน นะครับหน้าร้อนนี่สังกะสีเพิ่มเข้าไปครับสังกะสีเดียว 30% นะครับ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับเข้าใจเหตุผลนี้ครับว่าทำไมเราจะต้อง ทำดอก แล้วฉีดสารกำจัดแมลง ตอนเย็น ทำให้ทุกคนสบายสุดนะครับไม่ต้องไปรบกวนใครครับไม่ต้องไปปลูกใครไม่ต้องไปปลูกผัวปลูกเมียไม่ต้องไปปลูกเพื่อนปลูกฝูง <laughs> มาเป็นเพื่อนหน่อยกลัวผีตี 4 ตี 5มาฉีดยาโอ้ไม่ต้องครับ จังหวะนี้ฉีด เอาให้ดีนะครับจังหวะเนี้ย30 35วันถึง40 45วันต้องกลมต้องพร้อมขยายครับ เริ่มคัดไซส์ในช่วงจังหวะ40วันขึ้นนะครับ คัดลูกเบี้ยวออกนะครับ ไว้ที่ข้อ12หรือข้อ8ขึ้นนะครับไม่เกิน18ไม่เกิน15นะครับ อย่าลืมยาเชื้อราทางใบครับผมเน้นน้องคนนี้นะครับน้องโกไข่ ภาคใต้นะครับก็ ยาเชื้อราเนี่ย ต้องฉีดทำไมพี่ ป้องกันสิ <laughs> ไม่ฉีดป้องกัน มันสามารถช่วยเคลือบใบนะครับให้มันเงาได้ครับในจังหวะอากาศแบบเนี้ยนะครับแมลงมันจิกนิดเดียวเนี่ยถ้าเราไม่เคลือบตัวยาไว้เนี่ยนะครับมันก็จะทำให้ ไวรัส นะครับไวรัสเกิดจากอะไรครับพี่น้องเกษตรกรเกิดจากแมลงปักดูดนะครับ อย่าลืมเลยครับเวลา เราเจอต้นแปลกๆเราถอนทิ้งได้เลยนะครับพี่น้องเกษตรกรเห็นไหมครับมันง่ายไหมง่ายไหมลูกแดน หรือง่ายไหมคุณพ่อแม่เห็นไหมครับ ทำไมมันง่ายขนาดนี้นะก็ ทำไมทุกคนต้องทำมันยากครับหลายๆคนสงสัย ผมก็เลยมาตอบปัญหาให้วันนี้แล้วว่า ในการทำดอกแตงโมมีชุด ยังไงบ้างนี่ก็คือน้องโกไข่นะครับที่ภาคใต้ดูที่เพจครับอยากถามเขาถามได้เลย ช่วยเหลือกันครับที่นี่ก็คือเหมือนบ้านเหมือนครอบครัวต้องขออภัยทุกท่านที่ไม่ชอบ ที่ผม หลายๆคนที่ไม่เคยรู้จักก็อาจจะดูเหมือนกวนเหมือนอะไรเงี้ยผมไม่ได้มีเจตนาที่จะพูดออกกวนๆครับแต่ผมอยากทำให้มัน รู้สึกว่า มันได้บรรยากาศได้ อะไรที่มันง่ายที่สุดอะไรที่มันมีความสุขหลายๆคนเครียดนะเป็นหนี้หลายหมื่นหลายแสนหลายล้านนะครับ อยู่สปป.ลาวทำไมถึงสั่ง กับผมครับก็ผมเขารักผมครับ คุณพ่อเขารักผมก็ต้องอุดหนุนผมครับ เห็นไหมครับถ้าเราไม่ช่วย กันเนี่ยก็อยู่ไม่ได้ครับผมก็ไม่สามารถที่จะมาทำประโยชน์ได้ทุกคนที่ส่งรูปภาพเข้ามา ก็ได้ทำบุญให้กับตัวท่านเอง ยังไงลูกแดนพูดเป็นเล่นลูกแดนโอ้ ภาพทุกภาพที่ท่านส่งมาเนี่ยสามารถช่วยได้กี่ครอบครัวครับที่ผมทำคลิป ตอบผมดังๆช่วยหลายๆครอบครัวที่เขาลืมตาอ้าปากได้ ส่วนมาก FC ผมหลายๆคนจะโผล่มาตอนไหนรู้ไหมเขาจะแอบไปทำ <laughs> เขาจะแอบฟังผมพูดตัวอย่างแล้วแอบทำเขาสำเร็จแล้วเขาจะมาบอกผม หมอแดน แล้วไปอุดหนุนเขา แล้วผมอะ <laughs> ทำไมปล่อยผมไม่ได้มีเงินเดือนผมได้เงินเดือนจากใครครับคุณพ่อแม่เนาะเห็นไหมครับเพราะฉะนั้นช่วยเหลือกันเนาะ ช่วยเหลือกันนะครับผม โชคดีสุดได้อยู่กับบริษัทเจนไทยเกษตรมาแล้วที่เปิด มาแล้ว50กว่าปีนะครับโชคดีได้เรียนรู้กับเจ้านายมานะครับผมก็เลยเอามาต่อยอด adapt ใช้ในสิ่งที่ผม เกิดมาหนึ่งครั้งเราจะสร้างความดีให้กับใครครับถ้าไม่ใช่ตัวเราแล้วก็สังคม จะทำอย่างไรให้เรามีความสุขได้ บนสังคมเนี่ยครับและทำยังไงให้เป็นกุศล ให้กับคุณพ่อแม่เราที่เข้ามาใช้บริการ ทุกท่านส่งภาพมาเนี่ย ก็สามารถช่วยเหลือหลายชีวิตแล้วครับ มันง่ายไหมครับ ผมพยายามสร้างจิตสำนึกให้ทุกคนนั้นได้มองว่า เราทุกคนก็สามารถช่วยเหลือกันและกันได้นะครับ และท่านไม่เข้าใจก็สามารถย้อนกลับไปดูหลายๆคลิปได้แล้วก็สามารถแอดไลน์ มาพูดคุยกับผมได้ส่วนตัวครับผมจะสอนแบบ เข้าใจไหมครับว่า คนแต่ละคนไม่เหมือนกันนิสัยไม่เหมือนกันนะครับ นิสัยจิตสำนึกแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับ ความเข้าใจแต่ละคนไม่เหมือนกันด้วยในการแนะนำให้ใช้ก็บอกใช้แค่หนึ่งอย่างบอกให้ใช้แค่2ช้อนไปใส่4 5 4 5 6ก็ให้ลูกหน่อยกูมันไม่ตาย มึงไปทำปฏิกิริยา กับพืชเป็นพิษเห็นไหมครับพ่อแม่นะครับ ลูกก็เลยรู้สึกว่า ไลฟ์สไตล์ผมเนี่ยมันดีที่สุดแล้วครับก็คือเป็นตัวของตัวผมเองเนาะแล้วก็ ทุกคนก็ได้เงินแสนเงินล้านกันแล้วจะเป็นอะไรล่ะครับใช่ไหม ทุกคนก็สำเร็จได้ นะครับ เหมือนตัวอย่างโกไข่และหลายๆ FC ทุกคนที่เป็นลูกค้านะครับก็เดี๋ยวจะทำคลิปทยอยลงให้นะครับช่วยเหลือ ให้พี่น้องเกษตรกรที่เขามีปัญหาเหมือนเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็นมือใหม่มือเก่าไม่ต้องอายครับทุกคน ไม่มีใครไม่เคยล้มหรอกครับพี่น้องเกษตรกร อย่าไปอยากเจอเลยโรคพวกที่มีปัญหาต่างๆเนี่ยเฮ้ยทำไมไม่ติดลูกวะไม่ติดลูกมันบ้าไปพ่อแม่มันบ้าไปบำรุงแต่งามมีอะไรอะ อะไรนะมียาอยู่3 ขวดอะ ฟุตอุ้ยอุ้ยงามงามนั่งชมเริ่มไปเหลือได้ 4-5 ลูกอะ1 ไร่ได้ 4-5 ลูก <laughs> ถ้าเขารับซื้อยอดเนี่ย ปลูกฟักทองยอดดีกว่าพ่อแม่เนาะ เพราะฉะนั้นจังหวะเราจะต้องรู้วัน นะครับแตงโมกี่วันนะครับ68 วันเต็มที่70 วัน ถ้าหน้าหนาวก็สตันหน่อยครับนั่งแท่นลีลา ใช่ไหมครับมันหนาวไงมันสตันผมมีตัวยาตบโตดขึ้นครับ <laughs> นะครับกระทุ้งเลยไบโฟลานนะครับไม่ต้องกลัวนะครับอยู่กับหมอแล้ว ไม่มีอะไรที่ทำไม่ได้นะครับคุณพ่อแม่ไม่มีอะไรที่ผมแก้ไม่ได้ในปัญหาเรื่องพืชแล้วก็ การแนะนำขั้นตอนการปลูกเนี่ยเอ้ยทำไมลูกแดนเก่งขนาดนั้นนะก็ผมเก่งจริงๆพ่อแม่ผมไม่รู้จะพูดยังไง นะครับ ผมก็ยังจึงถามนะว่าทำไมทุกคนไม่ชอบความสำเร็จทุกคนชอบความล้มเหลวกันนะครับ เมื่อเจอคนเก่งแล้วทุกคนต้องดีใจสิครับ ฟังเขาแล้วก็ทำในสิ่งที่เขาแนะนำ ถ้าทำตามที่ผมแนะนำไม่ได้เนี่ยก็ไม่ต้องมาใช้บริการนะครับแล้วก็ แค่นั้นเนี่ยพ่อแม่เนาะใช่ไหมครับแต่หลายท่านผมเจอมา ผมเห็นใจคุณพ่อแม่หลายคนเนี่ยเป็นหนี้เป็นสินมาพอไปกู้มาแล้วไปบอกเขาได้ไหม ใช่ไหมครับตรงนี้สำคัญ นี่คือสิ่งที่เราทำ ทุกคนน่ารักนะครับ เมื่อได้ส่งรูปมาให้ผมได้ดูเนี่ยเหมือนผมอยู่ข้างๆท่านเลยครับ ท่านจะไปปรึกษาใครครับปรึกษาหมอผีเหรอ นะครับยืนอยู่คนเดียวตก เป็นอะไรเนาะเนี่ย มันเป็นอะไรเนี่ยถ่ายรูปไปแชะ แชะ <laughs> ส่งไปเรื่อยครับยิ่งส่งยิ่งลามครับ <laughs> เพราะมันลามไปเรื่อยก็หลายยาด้วยนะ เนี่ยคุณต้องใช้ตัวนี้หายปุ๊บทันที เนี่ยใช่ไหมครับจะบอกงั้นมาซื้อมาสัก 4-5 ตัวละมันไม่หายหมอ ก็ถึงบอกครับก็เขาขายยาคุณพ่อแม่อยากได้เขาก็ให้สินะครับเพราะฉะนั้นผมจะต้อง ทำให้ทุกคนนั้นเข้าใจว่า ทุกคนจะต้อง ยึดมั่นในตัวเองเชื่อมั่นในตัวเองไม่ต้องไปตามใครครับแล้วก็ผมเป็นเหมือน ผู้นำแสงสว่างครับ ผู้นำความร่ำรวยมาให้ครับ ทุกท่านสำเร็จแล้วผมได้ไหม ผมได้ด้วยไหมครับ บางคนซื้อสินค้าผมแค่3ตัว2ตัวก็ได้เงินแสนเงินล้านผมไม่เห็นอิจฉาเขาเลย ผมไม่ต้องอิจฉาครับเพราะว่าผมมองไประยะยาวนะครับผมมองไปในระยะยาวมากกว่าความมั่นคง นะครับแล้วก็พี่น้อง นะครับครอบครัว เห็นไหมครับเจตนาของผมก็คือสิ่งดีๆที่จะมอบให้ ทุกคนจะต้อง เข้าใจตัวเองให้ได้ว่าทุกคนปลูกมาเนี่ย เพื่อครอบครัว ไม่ได้เพื่อคนข้างบ้าน อายเขานะเขาแอบมองเราอยู่เฮ้ยบอกแล้วปลูกเว้ยปลูกมาตั้งนานไม่เคยได้ปลูก <laughs> ทุกคนเจอใช่ไหมครับเจอบ่อย ผมเข้าใจหัวอกตรงนี้ดี เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมเป็นเนี่ยก็คือ สิ่งที่ใช่ครับการทำ สิ่งที่ผมรักด้วยแล้วก็ได้ทำให้ทุกคนได้ทำบุญให้กับตัวเองเป็นประโยชน์ต่อผู้อื่น เห็นไหมครับได้กับได้ ต้องขออภัยทุกท่านนะครับที่ไม่ค่อยชอบบางทีผมอาจจะพูดกวนหรืออะไรเนี่ยก็คืออยากให้มีความสุขครับ ทุกคนมาเนี่ยหมอกุ้มใจจังเลยแบบนี่เป็นหลายแสนเลยหมอเครียดผมต้องเครียดตามไหมครับ ผมเป็นหมอผมบอกไม่ต้องกลัวครับ ผมอยู่นี่แล้วพ่อแม่ ผมอยู่นี่แล้ว ปลูกอะไรอยู่ครับปลูกทุเรียนปลูกมะม่วงมะยงชิดลำไยมะกรูดมะนาวมะพร้าวส้มโอผมก็ แนะนำให้ได้หมดครับ นะพี่น้องเกษตรกร เราจะต้องแข็งแรงแข็งแกร่งให้ได้ครับเพื่ออะไรครับ เพื่อครอบครัวเราครับผมเป็นลูกชาวนาเกษตรกรนะครับผมได้อยู่องค์กรที่ดีมาผมก็เลย จะทำในสิ่งที่ผมสานต่อให้ได้ครับก็คือ ถึงแม้ชีวิตผมเนี่ยจะล้ม เหลวแหลกมาในอดีต ผมก็ลุกขึ้นมาด้วยตัวเองได้ และสามารถแนะนำให้พี่น้องเกษตรกรนั้นหลายๆคนสำเร็จได้ ผมต้องเดินหน้าต่อครับ เพราะทุกคนนั้นอยู่ข้างๆผม ไม่มีใครทำอะไรผมได้ครับด้วยความดีและความซื่อสัตย์ ทุกคนมีสิทธิ์เลือก อยู่ที่ว่าเรานั้น จะมีจิตสำนึกไหม จะมีจิตสำนึกให้กับตัวเราเองไหมว่าเราเนี่ย จะทำเพื่อใครเพื่อครอบครัว นะครับ ไม่ใช่เราไปทำเพื่อยายสาเอ้ยไปดูว่าฉันทำได้แล้ว ฉันมีแต่ยอด <laughs> ฉันงามวันเนี้ยต้องไปหาลูกแดนสำหรับคลิปนี้สวัสดีนะครับ ผมรักทุกคนนะครับ อ๋ออย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับสินค้านะครับในการทำดอกระยะแตงโม35วันถึง40วันระยะ ตรงนี้นะครับทำดอก สินค้ามีตัวไหนบ้างเดี๋ยวผมจะเอาลิงก์มาไว้ใต้คลิปนี้ครับคุณพ่อแม่สามารถสั่งลิงก์เนี้ย นะครับผมก็ได้ค่าขนมนะครับได้เงินเดือนจากคุณพ่อแม่แล้วนะครับ เรามาช่วยกันสร้างสังคมที่แข็งแรงและมั่นคง นะครับ ช่วยทำความดีต่อผู้อื่นแล้วก็ตัวเรานะครับเพื่อความมั่งคั่งที่ยั่งยืนนะครับ สิ่งสำคัญที่สุดก็คือ เราต้องมีจิตสามัญสำนึกให้กับตัวเราเองว่าเรานั้นทำเพื่อครอบครัว เราสู้เพื่อครอบครัวไม่ได้สู้เพื่อใครสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ